นี่แท้แบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ อืมนี่ไอพิมพ์นั้น
ครับ
โอ้โห
ที่สองสี่ศูนย์แปดเหมือนกัน
เหมือนกันครับชุดเดียวกัน แล้วเราสังเกตดูนะที่ผมสังเกตดูนะถ้าเป็นสามสี่ศูนย์แปดพระจะหนักมาก
น้ำหนักจะไม่เยอะ
น้ำหนักจะหนักมากเยอะ
ครับ
แสดงว่ามันมีโลหะที่ที่สามารถหลอมละลายแล้วเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน ดีขึ้น นะครับดีขึ้น โลหะไม่เสียครับโลหะไม่เสียเราเราส่องไปอย่างเงี้ยถ้าเราปิดตาเราจะรู้ได้ไงมีทองอยู่เนี่ย
ครับ
น่าอิจฉาจังเลย <laughs> ก็บอกน่าอิจฉาเจ้าของ มีทองอยู่ในนี้นะครับ
มีทองคำ
มีทองคำแต่ถ้าถามว่ามีน้อยมีมากมีน้อยผมบอกได้เลยว่าน่าจะมีไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าเป็นเกล็ดรองเล็กๆนิดเดียวเองเป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆ
ผงทองคำ เป็น
ส่วนมูลค่าเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับคนว่าคนจะตีเป็นอะไรนะครับแต่เราตีเป็นพระเครื่อง ตีเป็นจากเขาเรียกว่าตีเป็นพุทธศิลป์ที่ ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษเราทิ้งไว้ให้
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ นี่พระนอนนะพระปางสายญาตินะครับ
มีพระนอน ครับ
พระนอนปางสายญาตินะไม่ใช่แท่นนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้สองสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจคิดว่าแท่นทำแท่นผิด
ครับ
ไม่ผิดนะครับทำเป็นพระนอน นะครับแห้งทั้งแห้งทั้งมีความสวยงามอยู่ในตัวเองมีเกณฑ์เกณฑ์ของโลหะที่เขาเรียกว่า โลหะที่เป็นกระแสกระแสของโลหะ ค่อยๆไล่กัน ไล่ๆกันแล้วจะมีมิติถ้าเรามองดูดีๆจะเป็นมิติ
ครับ
เป็นมิติ แล้วแคลไซต์ที่ขึ้นตามร่องที่ มีการไหม้ของเนื้อตะกันโลหะ หรือค่าฝุ่นเทียนที่มันโดนไหม้แล้วเผาลงไป
ครับ
ขอดูหลุมตรงนี้หน่อยเถอะ โอ้โห หลุมตรงนี้มีมวลสารมีสสารหลากหลายอยู่ในนี้นะครับเนี่ยทั้งคราบตะกันโลหะไหม้พวกเนี้ยมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อ โอ้โห เรื่องใหญ่
ทอง ผงทองนะครับ
ทองนะครับทองทอง
ผงทองคำก็จบแล้วครับ
ทองคำครับ
ไม่ต้องไปหาดูอย่างอื่นแล้วครับ อืมมีมีเป็น
แล้วทองคำเขาสุกจริงๆทองเขาสุกมากๆเลย
มีทองคำผสมในเนื้อ
ในเนื้อพระครับในเนื้อพระในเนื้อพระ
เนื้อที่เป็นสตัดโลหะใช่ไหมอาจารย์
เนื้อสัจจะโลหะ
ครับมีทองคำผสมด้วยนะครับ
แท้เนี่ยแท้ทันยุคเลยครับเพราะมีการเดือดพวกนี้เป็นการเดือดที่เกิดขึ้นจากการที่โลหะเย็นตัวไม่เท่ากัน อุ้ย เก้าชั้น
นี่พบในพิมพ์
เก้าชั้น
พระเนื้อผงนะครับ
พระเนื้อผลเกศชัยเก้าชั้น
แต่ทุกทุกพิมพ์ทุกทุกพิมพ์มันก็พบในพระเนื้อผงทั้งหมดนะครับ
พิมพ์เกตชัยโย
ใช่ทุกพิมพ์จะเจอในพระเนื้อผงทั้งหมดแต่เผอิญผมหาไม่หาไม่เจอไงไม่งั้นผมจะถ่ายคู่กันให้ให้ทั้งคู่เลย
ครับ
อันนี้เวลาหาหาไม่เจอ
นี่มี
เพราะว่ามีพระเยอะมากหาไม่เจอครับงงไปหมดแล้ว
มีพระมีพระจำนวนมหาศาลครับ
<laughs> วางหมดแล้ว
นี่มีอันนี้ก็ทองคำอาจารย์
นี่ก็มีสัดส่วนของทองคำแต่
โอ้มีผสมมีส่วนผสมของแร่ทองคำ
ตรงน่าจะมี มีปนอยู่ในเนื้อพระนะครับมีปนอยู่ในเนื้อพระแล้วเราดูลักษณะของโลหะนะครับโลหะเขาจะแห้งแห้งตัวแล้วก็มีเกล็ด
อืม
ครับ
ครับ
มีเกล็ดของโลหะอยู่
เป็นเกณฑ์โลหะโบราณนะครับ
โลหะการหล่อโบราณนะครับเป็นการหล่อโบราณที่
ครับหล่อแบบโบราณ
ที่จะเกิดขึ้นกับพระพระโบราณที่มีอายุหลากหลายไอ้หลายร้อยปี
ครับผม
โอ้โห สวยสวยจังเลย เนี่ยครับผุนเทียนที่ไหม้ครับผุนเทียนที่มีความการไหม้ลงไปในเนื้อพอไหม้เสร็จแล้วก็มันมีแคลไซต์เกาะเพราะว่ามันมีอายุ
อืม
เนี่ยแวววาวพวกนี้น่าจะเป็นโลหะที่เขาเรียกว่าโลหะอาจจะมีโลหะนำเข้ามาแล้วแหละ มันไม่เหมือนกับองค์แรกๆที่เป็นสองสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งพวกนั้นเป็นโลหะที่ชาวบ้านนำกันมาหลอมหรือว่าหลอมละลาย เทียบทีละชุดทีละชุด มีฐานสิง
นี่เป็นฐานสิงห์
ฐานสิง ฐานสิงสามชั้น
ใครที่ปรามาสว่าพระพิมพ์พระนี้เก๊นะครับ คุณต้องหาของที่คุณคิดว่าแท้มาเปรียบเทียบนะครับ ของสิ่งใดในโลกใบนี้นะครับ ไม่มีของเก๊โดยไม่มีของแท้นะครับ มันต้องมีของแท้ก่อนนะ ถึงจะมีของเก๊ ถ้าคุณบอกว่านี่เก๊นะครับ คุณต้องหาของแท้มาเปรียบเทียบ ถ้าคุณหาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ อันนี้แท้ หลักการง่ายๆนะครับ ของจะจะเก๊โดยตามลำพังไม่ได้นะครับ มันต้องมีของต้นแบบนะครับ
นะครับต่อแห้งเหมือนเปลือกต้นไม้เลยเหมือนต้นไม้ที่มีอายุที่แห้ง
ครับ
เป็นลายลายเหมือนลายต้นไม้ครับ นี่คือขั้นตอนในการดูพระที่เป็นโลหะ
ครับ
ในในแบบของผมนะ ในแบบของผมนะครับ
ครับ
แบบของอื่นคนอื่นหลายๆท่านอาจจะมีวิธีการ ศึกษาและวิธีการดูอีกแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายเราหาพระแท้แท้จากเนื้อในองค์พระไง
ครับ
นะครับ วิธีการใส่มวลสารใส่แบบไม่ยั้ง
มีมวลสารครับ
มีมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระ
น่าจะเป็นแร่เหล็กไหลป่ะอาจารย์ครับ
อ่าเป็นกลุ่มเหล็กไหลพวกนี้เป็นกลุ่มเหล็กไหลนะครับเป็นกลุ่มเหล็กไหลเพราะมีความแวววาวและเงา
เพราะกลมเงา แวววาวครับทองคำ
เราคิดง่ายๆครับถ้ามันเป็นโลหะมันน่าจะละลาย
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วในกลุ่มเหล็กไหลไพดำเนี่ยมันเป็นเนื้อหินจะมาเป็นหินที่มีแร่แมกนีไทต์เฮมาไทต์แมกนีไทต์
ครับครับ
ที่เกาะอยู่
มีมวลสารผสมในจำนวนมากครับ
จริงๆพี่พี่นกก็น่าจะอธิบายได้นะ
พี่รู้แล้ว
<laughs> เขารู้แล้ว
รู้แล้ว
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 นั่งอมยิ้มอยู่ครับ
นั่งอมยิ้มแล้ว
ซื้อโลหะทั้งโรงงานร้อยล้าน จะอธิบายพระองค์เดียวไม่ได้ผมไม่เชื่อนะ
เนี่ย
อาจารย์บอยเชื่อไหม ซื้อซื้อโลหะทั้งโรงงาน สามารถรู้เลยว่าโรงงานนี้มีโลหะอะไรบ้าง พี่นกเป็นอย่างนั้นไหม
ผมรู้ว่าผมรู้ผมรู้ว่าโลหะยิ่งพิเศษก็จะยิ่งหนักโลหะยิ่งพิเศษยิ่งหนักหรือว่าจับพระขึ้นมาที่เป็นสมเด็จชิ้นฟักที่เป็นเนื้อโลหะเนี่ยถ้าจับขึ้นมาแล้วหนักหน่วงเลยนะครับ
ยิ่ง
อ่า
ผมว่าต้องมีต้องมี
สารพิเศษ
สารหรือว่ามีมีมวลสารพิเศษเป็นโลหะพิเศษจริงๆครับ
มวลสารพิเศษ ครับผม ครับ
นี่คือ
ถูกต้องครับ
แสดงว่า
มาเรา
สมมุติฐานผมถูกต้อง
พี่พี่นกเล่นพระถูกต้อง
ถูกต้อง
เล่นพระเนื้อโลหะเลย
ครับผม
นะครับเนี่ยมันมันเราบรรยายแทบจะไม่ต้องบรรยายอะไรเลยเพราะว่าเนื้อพระท่านบอกแล้วว่าฉันแท้แท้จากไง
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ฉันไม่เหมือนกับคนอื่นที่คุณมี
อ่า
เพียงแต่ว่าฉันไม่ได้อยู่ในระบบที่คุณต้องการเท่านั้นเอง
ครับ เอ้ยของของพลตรีจำลองมีไหม
พลตรีจำลองมีฐานศิลป์นี่นะครับมีมี
เขาเขาในหนังสือท่านมีไหม
ท่านมีครับมีฐานศิลป์มี
มีมีเนื้อมีเนื้อโลหะไหม
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเนื้อโลหะ
คือในยุคนั้นนะครับ ในการจัดพิมพ์หนังสือนะครับ พระชุดนี้ยังไม่ปรากฏมานะครับ
ไม่มีโลหะเพราะว่าตอนที่ท่านทำหนังสือก็ก็
ครับ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยสิบเก้าสิบไอ
ครับผม
หรือเท่าไหร่เนี่ยนะถ้าจำจำไม่ผิดจำไม่จำไม่ได้เท่าไหร่
ครับ
เป็นยิ่งยุคนั้นยังไม่มีการเล่นพระเครื่องเป็นล่ำเป็นสัน
ครับ
นะครับ เนี่ยแท้โดย การบรรยายด้วยเนื้อพระที่มีเกณฑ์โลหะที่เป็นการหล่อโบราณ
ครับ ครับ
ครับเลย